อ่าวันนี้เรามีไกด์มานะครับ ชื่อดวงแก้วนะครับก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เขียนภาษา โอค่ะสวัสดีทุกคนัค่ะ
คร บครับผม สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ BM Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราก็พามาเที่ยวนะครับ ที่ตลาดโบราณบางพลีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ตามพวกเราไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย
ค่ะพาชมตลาดโบราณร้อยกว่าปีนะคะ
อ่าวันนี้เรา
ที่บางพลีใหญ่วัดวัดบางพลีใหญ่ในเราก็ไปกราบหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อเนื้อนิ่มแล้ว
ครับผม
เราก็มาชมตลาดพื้นบ้านของดั้งเดิมร้อยกว่าปีของที่นี่ว่าเป็นยังไงดูพื้นนะคะ กระดานไม้ของจริงแผ่นหนาๆ
ก็คือสะอาดมากครับผม
สะอาดเป็นตลาดที่เป็นไม้ทั้งหลังทั้งเรือนนะคะ เรือนยาว
ครับ
นะคะ มีขนมของฝากขนมไทยๆค่ะ
เยอะมากๆเลยพี่มีร้านแว่นด้วยครับ
ค่ะอันนี้ก็ <laughs> สมัยใหม่แต่ก็อยู่อยู่ คือมันไม่ได้ขัดแย้งหรือย้อนแย้งใดๆกับความพื้นเพเดิมๆนะคะเพราะว่า
ครับ ครับผม
ขนมโรตีกรอบอันนี้ขนมไทยมะแกง
น่ากินมากๆครับผม
ที่การทำขนมไทยสดๆเป็นของฝากนะคะเออ
อืมโอ้โห ข้างในกำลังทำขนมกันอย่างคึกคื้นเลยครับผม จะบอกว่าขนมแต่ละชนิดนี่น่ารับประทานมากๆครับพี่ดวงแก้ว
ใช่ ใช่แต่ว่าพี่ต้องคุมความหวานอันนี้ยำปูเค็มค่ะ
อืม
นี่ดูของโบราณที่เขาขายนะคะว้าวอย่างนี้เราหาเล่นกันไม่ได้แล้วนะคะว่าวกระดาษนี่นะคะ
เท่าไหร่เอ่ยห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
ห้าสิบห้าสิบบาทใช่ค่ะ
ครับผม
ต่อหนึ่งตัว
ก็คือในตลาดเนี้ยครับ ก็ยังคงมีกลิ่นอายของอดีตใช่ไหมครับพี่เป็นของเล่นหรือว่าของเก่าสมัยโบราณเนี่ย
ใช่
ที่นี่ยังมีอยู่อย่างครบถ้วนนะครับผม
แล้วของเล่นที่หนูชอบอ่ะ
หนังสติ๊ก
ในตอนเด็กที่แบบเออหนังสติ๊ก
หนังสติ๊กครับผม
ไม่เชยใช่ไหมลูก
ไม่เชยครับ เมื่อกี้ผมผม
ไม่ได้ไปยิงหัวใครใช่ไหมคะ
<laughs> ผมดูแล้วเมื่อกี้ผมดูแล้วครับ ดูแล้วข้างนอกมีอยู่ เดี๋ยวออกไปนี่จะจัดสักหนึ่งอันใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
นี่อันนี้ก็คือของนะครับ
เป็นสมุนไพรจีนเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนสมุนไพรไทยเลยนะคะ
ครับผม
เนี่ยอันนี้หาดูยากแป้งไกวรินค่ะ
<laughs> แป้งโกลิน
ไม่ไม่มีแล้วนะคะยังหาซื้อยากของโบราณนะคะ
ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้
อืมมองแม่ยะก็ยังมี
ครับผม อีก
เปลค่ะเปล
ครับผม
หายากเปลเด็กน้อยเปลเด็กอ่อน
<laughs>
ไม่มีแล้วนะคะหาซื้อยากมากไม่มีค่ะ
ครับ
นะคะก็จะมีขนมจีนมีแกงขี้เหล็กนะคะยังหาทานได้
โอ้
นะคะ
อาหารโบราณก็น่าทานนะครับ
นี่พี่จะบอกเป็นเครื่องกายภาพบำบัดนะคะยืดเส้นขึ้นไปยืนองศา
อ๋อ ครับ
อันนี้กายภาพบำบัดคนที่ปวดเมื่อยอัมพฤกษ์อัมพฤกษ์นะอัมพฤกษ์ได้อัมพาตคงไม่ได้อัมพฤกษ์นี่ยังแก้ได้นะคะ
อืม ครับผม
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องกายภาพบำบัดที่ดี
ไม่รู้จักเลยครับ <laughs> นี่ครับร้านขนมโบราณนะครับ
ของเล่นโบราณ
ของเล่นโบราณนะฮะ
เขาเข้า
ปกติคนจะมาเที่ยวที่ตลาดร้อยปีนี้เยอะไหมครับ
เยอะแต่นี่ไม่มีหรอกตั้งแต่โควิดนี่ไม่มีเลย
เปิดคลิปป่ะเนี่ย
อ๋อ
น้อย แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์มีมันธรรมดาไม่มีหรอก
อ้าว แม่ค้ากับหนูใส่เสื้อสไตล์เดียวกัน
<laughs> ใส่เสื้อเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
เชิญชวนมาเที่ยวด้วยกันได้นะคะอันนี้หนูใช้คลิปอยู่ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับอ่าเดี๋ยวเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวได้นะครับผม
เชิญชวน แม่ค้ากาแฟเชิญชวนเลยค่ะ
เชิญชวนมามาเที่ยวตลาดน้ำโบราณบางพลีไม่ได้ปิดนะคะ
อ่าไม่ได้ปิด
แม่ค้าชื่ออะไรคะ
ป้าแต๋วค่ะ
อ๋อป้าแต๋วร้านกาแฟป้าแต๋วใช่ไหมครับร้านนี้นะครับ
เหนื่อยกระหายคลายร้อนก็มาแวะที่ร้านป้าแต๋วกาแฟโบราณได้เลยนะคะมีเครื่องดื่มหลากหลายนะคะอยู่ที่ตลาดร้อยปีโบราณบางพลีใหญ่
อืม ครับผม
ขายหนมครกบ้าบินเลยค่ะ
นะคะ
อ่าขายขนมครกบ้าบิ่น
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ครับผม
เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะขายแล้วไง
ครับ
ก็จะมีก๋วยเตี๋ยว
ครับสำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่มีคนบอกว่าอร่อยมากๆนะครับเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ขายดีไหมครับคุณพี่ พอได้นะครับเห็นบอกว่าร้านนี้อร่อยมากๆนะครับก็อยากเชิญชวนให้กับทุกท่านนะขอเชิญนะแวะเข้ามาทานอาหารที่ร้านนี้ได้โอ้โหน่ากินจริงครับของนะวัตถุดิบของร้านพี่เขาน่ากินมากๆนะครับอันนี้นะครับชื่อร้านนะครับ เชิญชวนนะครับอร่อยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหาห้องน้ำนะครับเห็นมีคนกระซิบบอกมาว่าห้องน้ำที่นี่นะครับหรูมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าห้องน้ำจะสวยแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มากันจนถึงห้องน้ำแล้วนะครับที่มีแต่คนบอกว่าสวยมากโอ้โห เป็นไงครับ สวยมากแอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม และที่สำคัญนะครับมีมุมน้ำตกนะครับที่ผมชอบมากๆถ้าเป็นบ้านผมนะผมจะเอาไว้เลี้ยงปลาหางนกยูงของผมเลยครับสวยมากครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงพระอุโบสถของหลวงพ่อโตนะครับ ที่มีแต่คนบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการสักการะนะครับ
กราบหลวงพ่อโตหนึ่งในสามพี่น้อง
อ๋ออะไรนะครับ
คือหลวงพ่อโตหนึ่งในสามของหลวงพ่อโตสามพี่น้องก็มี
อ๋อ
หลวงพ่อโตวัดบ้านแหลม
ครับ
หลวงพ่อโตวัดโสธร
ครับ
วรวิหารแล้วก็หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ที่เป็นพระลอยน้ำ
อ๋อ
เชื่อว่าเป็นความเชื่อโบราณว่าเป็นสามพี่น้อง
ท่านเป็นพี่น้องกันครับ
เป็นพระสามพี่น้องค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการสักการะกันนะครับผม
ค่ะ ก็มาดูกันนะอันนี้รู้สึกว่าที่ประวัติเนี่ยคือเราจะได้ไปกราบถึงฐานพระเขาจะต่อบันไดให้เราขึ้นไปถึงองค์พระประธานเลยนะคะ
อ๋อ
ฉายาของท่านที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อเนื้อนิ่ม
อ๋อครับผม
นะคะ ทองเหลืองเนื้อนิ่มได้ยังไงก็ต้องมาชมกันค่ะ
เออ นี่นะครับข้างในพระอุโบสถคือสวยมากๆครับผม
เห็นไหมคะหลวงพ่อวัดวัดแหลมเป็นองค์โตหลวงพ่อโสธรเป็นองค์ที่สององค์ที่สามคือหลวงพ่อโตวัดบางพลีค่ะเป็นพระลอยน้ำมาค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม นี่นะครับตอนนี้นะครับพี่ดวงแก้วก็กำลังจะขึ้นไปนะครับเพื่อ พี่ดวงแก้วอันนี้ขึ้นไปทำอะไรครับ
ขึ้นไปกราบค่ะไปขอพรขึ้นไปกราบพระพุทธรูปโอกาสที่เราจะได้เข้าถึงพระพุทธรูปเนี่ย
อ๋อ
ยากมีไม่กี่องค์หลวงพ่อโสธรก็เข้าได้แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแต่ว่าถ้าเป็นโบสถ์เดิมเนี่ยหลวงพ่อโสธรก็เข้าได้ประชิดถึงอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ อ่าครับผม
นะคะแต่เขาไม่ได้ทำทุกกะทีสูงอย่างนี้หลวงพ่อโสธร
โอเคครับผม
หลวงพ่อวัดแหลมก็เข้าได้แต่ที่ใกล้ชิดที่สุดคือหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในหรือฉายาว่าหลวงพ่อเนื้อนิ่มนะคะเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาที่
อ๋อ ครับผม
เอ่อสมัยมีการสู้รบกันเนี่ยค่ะเขาก็เอาลอยน้ำอธิษฐานจิตลอยน้ำและท่าน มาขึ้นที่นี่สำหรับองค์นี้นะคะ
อ่าครับผม
ค่ะ
อ่าโอเคครับ
อธิษฐานขอให้ดังขอให้ปังปุริเย่เลยนะคะน้องสุพจน์ ขอให้พบแต่คนดีนะคะ
บ้างครับกับวันนี้ที่พวกเราสองคนได้พาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนริมแม่น้ำที่บางพลีใหญ่ในใช่ไหมครับพี่ดวงแก้ว
ใหญ่ในค่ะเป็นตลาดโบราณร้อยปีนะคะบรรยากาศก็ริมน้ำชิลๆลมเย็นๆ
ครับ
ได้กลิ่นไอ ที่ดีค่ะ
เอ่อวิถีชีวิตแบบโบราณโบราณที่พวกเราใฝ่ฝันและก็หลายๆคนตามหาใช่ไหมครับพี่ดวงแก้ว
ค่ะ ค่ะ สงบเงียบเย็นๆพื้นบ้านนะคะดีค่ะก็ได้อีกความรู้สึกหนึ่งกับบรรยากาศนี้ค่ะ
อ่า ครับผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาเที่ยวกันที่ตลาดร้อยปีแห่งนี้กันเยอะๆนะครับเพื่อสนับสนุนนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น
ค่ะ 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 อยู่ที่อำเภอบางพลีใหญ่นะคะจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ใช่ไหมครับ ครับแล้วก็สำหรับ อี พี ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับให้พวกเราเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะติดชมมาด้วยนะคะ
บ ครับผม
ค่ะดีค่ะ